สวัสดีครับพบกับลุงเสกชนบทคนเดิมนะครับคลิปนี้ลุงเสกก็จะมารีวิวแกะสินค้า ของกินเนาะพอดีว่าลุงเสกซื้อตัวนี้มาประมาณ300กว่าบาทก็คือ F สินค้ามาจากเพจนี้นะครับก็คือ ตายายขายของเนาะก็ใครที่ได้ดูคลิปของลุงเสกก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับตรงนี้ผมเบลอไว้เนาะผมเอาพลาสติกปิดไว้ไม่อยากให้เห็นชื่อที่อยู่ของผู้รับเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาแกะนะครับก็การส่งสินค้าก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็ใครดูคลิปของลุงเสกนะครับก็ช่วยไปสนับสนุนเพจนี้นะครับเพจตายายขายของทุกอย่างนะครับน้องเขาขยันมากนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่า เราได้ F สินค้ามา300กว่าบาทเนาะนะครับตรงนี้ลุงเสกขอพูดเลยเนาะว่า มีช่วงหนึ่งที่สินค้ายังไม่ทันมาเนาะลุงเสกคิดว่าน่าจะมีปัญหาหรือว่าตกหล่นนะครับลุงเสกก็เลยได้ทักไปบอกกับน้องว่าเนี่ยไม่ต้องส่งมานะ คือไม่ต้องโอนเงินกลับมาลุงเสกให้เงินตัวนี้ไปต่อทุนเลยแต่ว่าความขยันของน้องก็คือน้องก็ส่งมาจนได้น้องบอกว่าอ๋อสินค้ามันมีปัญหาตกหล่นนะอันนี้ยอมรับเลยนะครับ ก็ลุงเสกก็เลยถือโอกาสนี้เอามารีวิวในช่องตัวเองเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปสนับสนุนนะครับน้องจะออกมารีวิวช่วงดึกๆนะครับทุกวันนะครับนี่นะครับสินค้าที่ลุงเสกได้ซื้อมานะครับนี่การแพ็กเกจของน้องนะครับดีมากนะครับนี่ใส่ห่อกันกระแทกมาเนาะตรงนี้นะครับได้ F ซื้อสินค้าก็คือจะเป็นสาหร่ายทอดกรอบนะครับนี่นะครับนี่ อันนี้นะครับเราได้ช่วยสนับสนุนน้องนะครับนะครับใครดูคลิปของลุงเสกนะครับก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนนะครับนี่นะครับลุงเสกก็ F มา4ห่อนะครับก็ ห่อละ25 บาทเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับเอามารีวิวนะครับนี่ ใครที่สนใจนะครับนี่เนี่ยนะครับก็ประมาณ6ห่อนะครับนี่ นะครับ6ห่อเนาะนี่นะครับ ลุงเสกให้ดูนะครับ นี่อย่าลืมนะครับอย่าลืมแวะไปอุดหนุนน้องหน่อยนะครับนะนี่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับช่วย สนับสนุนเด็กคนหนึ่งที่ออกมารีวิวเพื่อหาเลี้ยงชีพหรือครอบครัวนะครับนี่จากลุงเสกเนาะลุงเสกก็ได้ F มานะครับถือว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับลุงเสกจะไป F สินค้ามานะครับเดี๋ยวอาจจะแบบรวมทุกอย่างเลยเนาะรอดูคลิปถัดไปก็แล้วกันนะ นะครับนี่ประมาณนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปอุดหนุนสินค้าน้องด้วยนะครับคลิปนี้ลุงเสกก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะนี่นะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับน่ากินมากๆเนาะนี่นะครับ มันอาจจะมีแตกมีอะไรบ้างก็อย่าไปซีเรียสนะครับนี่นะครับ เนาะนี่ผมชอบตรงนี้มากนะครับมาม่าก๋วยเตี๋ยวตัวนี้นะผมเคยกินอร่อยจริงๆนะครับก็ อย่าลืมนะครับแวะไปอุดหนุนหรือไปดูน้องนะครับหรือช่วยกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ